สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ 6,000 บาทมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Toyota Vios 1.5G เกียร์ออโต้ปี 2013 ค่ะ รถสวยมากๆเลยนะคะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตนะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ พับไฟฟ้านะคะ Airbag ABS กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction นะคะ รถสวยน่าใช้มากๆเลยนะคะ สภาพดีพร้อมใช้ค่ะ รถที่สวยนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุนะคะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนนะคะได้รับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ 15,000 บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะใครกำลังมองหารถสภาพสวยๆนะคะอะไหล่หาง่ายนะ แนะนำเป็นรถคันนี้ค่ะ เป็นตัว G ด้วยนะคะ เติมน้ำมัน E20 ได้ด้วยค่ะ บอดี้สวยค่ะ ไม่มีอุบัติเหตุนะคะ สภาพดีค่ะจัดไฟแนนซ์ง่ายมาก ๆ เลยนะคะ มีเอกสารก็สำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านนะคะ statement ย้อนหลัง 6 เดือนนะคะ แล้วก็ใบรับรองเงินเดือนนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะ โทรมาปรึกษาแอมได้เลยค่ะ Toyota Vios นะคะ 1.5G เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2013 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ